ครอฟเฟิลชีสอะโวคาโดค่ะ หอมมากค่ะ สวัสดีค่ะ Lek Channel ค่ะ วันนี้จะมาทำขนมค่ะ จะทำครอฟเฟิลชีสอะโวคาโดนะคะ ทำกินเองได้ง่ายๆค่ะ ส่วนผสมจะใช้ชีสสองช้อนโต๊ะ อะโวคาโดครึ่งลูก ไข่ไก่หนึ่งฟอง ข้าวโอ๊ตสองช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณมากนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ จะตอกไข่ไก่ก่อนนะคะ จะใส่อะโวคาโดก่อนนะคะ จะบดอะโวคาโดก่อนค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่ให้เขาแตกออกนิดนึง ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเลยค่ะ ใส่ชีสลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปใส่ที่อบกันเลยนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวทากับเครื่องอบก่อนค่ะ ทีนี้เราก็รอจนกว่าเขาจะสุกนะคะ สุกแล้วนะคะ ถ้าสุกเขาจะไฟเขียวเขาจะตัดไปนะคะ อืม น่าทานมาก หอม หอมมาก สีสันสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ครัฟเฟิลชีสอะโวคาโดนะคะ หอม หอมมากค่ะ ขอชิมก่อนค่ะ อร่อยมากค่ะ ทานร้อนๆอร่อยมาก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ